สุขโพธิ์ุดผานังโอปัทโทสุขัสสถานมัทธิสนาสุขัสสังฆ์สสมมัคคีสัมัคคานังตาโพสุขโพธิวา ตาปาติอาททีโชรตัตเงอาปาติจันเทีมาสันนัทโทขัตติโย ตาปาติยาีตาปาติพรหมโมฆาสัพภามโหราติงพุทโธตาปาติเตสาสาหิริโอตาปาสัมปันนาสุกัสสมะสมาหิตาสันโต สาโพวิสารโฆเทวาธรรมมาชีวิตจารเรสันติปากขาอปาทนา านิขันตาชาตาเวทาปติกมาสุวัลนาภูมิขันตาวานสนุตตาลาไมทธิกาปิสาเจนิธามิตาวานาพรหมชาลังอเหเสยยุง เอเตสเพยยกาปรายันตุอากาสัศขาจะบุมมัาเทวนาคมาเหติกาคุณยังโนอนุโมทันตุทีรังรักขันตุสาสนัง อากาสัตถะจะภูมิมัดอาเทวนาคาเหติกานุญางโนอนุโมทันตุจีรังรักขันตุปานิโน อากาสัทธาจะรุมมัดคาเทวะนาคามหิติกาคุณยังโนอนุโมทันตัจิลังลักานตุโนสัทธาอากาสัทธาจะรุมมัด อาเทวนาคามหิติกาุญยงโนโอนุโมทานตุนสอดเสียงขัดชันตุเทวทางกาตานะโม พธาเตชาสาพระธนัยาธรรมเมกาเตชาปรสิทิประสิเทวานาพระยาปารเมสาวรสิทธิพรมมาจารินทรา จาจัตุโรกาเพียราคาการสามุทาพูากลางคาจาสัพภาษาอียิเตีเบราวันตัวเต saya saya torani torani utati utati nati nati saya saya kaka natarani sayani raya saya se rasume rura ชาพานารีชัยยาชัยยาคำเพรสมพีนาเคนธานาคีปิสาจัพุตการีสายาสายาทุนิมิตารโรคีสายาสายาสิง คีสุทาคานามุคาชาชัยยาชัยยารุณนามุคาสารตราชัยยาชัยยาจัมปาทีนาคากุราคานทากังชัยยาชัยยาคาชาคานตุรังคานาสุการาผู้ ชังคาเสียปายากตีปาจยาชยาุรนโมขายาตราจินนาเซนนาลีโปปุณณสุทธีราตีชจยาชจยาสุขาสุขา เทวีใจยาใจยาทรานีสาเรสาธาใจยาใจยาใจยาทรานีสานาติสาธาใจยาใจยามังกรารายาภาวาเคใจยาใจยาวารุณายก เสัย,สยาสัยยารักาเซสุระผูชาเตชาชัยยาชัยยาพรหมมาทากันาชัยยาชัยยารา ชาติราชาชายังชายาชายยาปัทตาวิงสาพังชายยาชายยาอารันตัง ปัจเจกโหทัสสาวากางจัยาใจยามะเฮสุรังคาโรอารินเทว่าใจยาใจยาพรหมมาสุรักโพใจยาชจยานา โวเวรุนหโกเวรุปะโคจารันทิมาราวิอินโทจาเวนัตัยโยจากุเวโรวารุณโอปิจางกิวาโยจาปาชนนาโหกุมา โรทตาราโตโกอาตาราสมหาเทวาสิติตาปราสาหันทายโยเอสิโนสาวกาสัพเพชัยยาลาโมปราวันตุโนม ชัยธรรมโมจะสังโฆจะท่าสัมปะโลจะชัยยาคังเอเตนะชัยยาเตชยยาเชนะโสทิพระวันตุนโอเอเตพุทธาเต เทนะหอนตุนชัยังมาลังชัยโยปีพุทธัสสิเรมาตอายังมา พราจาจัปาปิมาโตปาราจโยอุงโคไซโยโพีิมันเทปาโมีิตาชัยยะตาตาโรมะคันนามาเหสิโนไสโย พิพุทธาัสาสิริม,มาโตอายังมารมพาชาจำปาปิมาโตปาราชโยงอ,องโคสยงโพติมันเตปราโมจิตาสสยยตาทาเอิยนทคันนะมาเฮสิโนโยโย พิพุทธาัสาสิริม,มาโตอายังมาลาจจปาปิาม,มาโตปารัตสยองโขสยโพธิมันเทประโมติตาสสย,ยาตาทาเทวะคันามเฮสินสยสย พิพุทธัสสิริมาโตอายังมาลาจัจปาพิมาโตปาราจโายอ่ง,งโพไซโยโพที่มันเทปโมที่ตาชายตาตทาสุปานนาคนนามาเฮสินโาไซโย ิูุทธาจากสิริมมาโตอายังมาลา,าจัจปาพิม,มาโตปาราจโยโยุงโขสโยงโธที่มันเตปโมทิตาใทาย,ยาตาทานาขาคันามาเฮสินโายโย พิพุทธาสสะสิลิมาโตอายังมาลาจาจาปะปาธิมาโตปาลาสายุงคุยสยุงผูดีมันเตปะปโมจิตาชาัยยาตาธาสัพพะกนนมาเฮสินนน สุนันตุพนตเทวาอาสาเมงทานเนอาเทากาตาเทฆานุกา สันทาโอนตุสุขิตาโอนตุสัพปันตาราคานตุสัพภาสาตานังราคานตุจินนาสันนังยากาจิปัตตานา เตสังสัพเพโปเรนตุมาโนราธายุดกาเรปวัดสันตุวัดสังวัดสวาราการโรคาจุปัดนาวะเตสังเนวาเรนตุจัสาบพันธา กายสุขังจิตติสุขังอรหันตุ